มูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปางได้จัดทำโครงการสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้อย่างมีส่วนร่วมโดยร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางและเครือข่ายวัฒนธรรมอำเภอทั้ง 13 อำเภอโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการฟื้นฟูอนุรักษ์และต่อยอดประเพณีการสร้างพระเจ้าด้วยเกสรดอกไม้ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจพลังศรัทธาของประชาชนที่มาร่วมงาน พระเจ้าเกสรดอกไม้สิงห์หนึ่งเกสรดอกไม้สรีเขลางค์นครวัดพระเกิดตำบลทุ่งฮั้วอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเป็นการสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้นับเป็นองค์ที่ 14 ในโครงการสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้ที่มูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปางสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางโดยการนำของประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางประธานมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปางคุณจิตรีจีวสันติการโดยในครั้งนี้มีคุณจนาดลพันทองรับเป็นเจ้าภาพหลักซึ่งได้รวบรวมพลังศรัทธาจากผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันสนับสนุนปัจจัยอีกจำนวนมากในการสร้างพระเจ้าเกสรดอกไม้ทุกครั้งจะจัดให้มีพิธีกรรมที่มีความสำคัญที่เชื่อว่าจะทำให้การสร้างพระมีความราบรื่นมีพลัง โดยในวันที่ 23 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงเทวดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณลานพระอุโบสถวัดพระเกิดเพื่อให้ท่านเหล่านั้นมาร่วมอำนวยอวยชัยให้การสร้างพระมีความราบรื่นเรียบร้อยสมบูรณ์ และในเวลา 9:30 น.เป็นต้นไปจัดให้มีพิธีขอขมาแม่พิมพ์พระผงดอกไม้น้ำทิพย์จากแหล่งน้ำทิพย์ของ 13 อำเภอของจังหวัดลำปางกาวและสิ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพระโดยมีความเชื่อในเรื่องของการขอขมาเป็นการทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีความบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะนำมาสร้างเป็นพระพุทธรูปที่มีผู้คนมากราบไหว้บูชา พิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นอีกพิธีที่จัดขึ้นโดยพระสงฆ์ท่านจะสาธยายบทสวดที่นำมาจากคาถาพุทธภาษิตพระสูตรมนต์ของเกจิอาจารย์ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เกิดอานุภาพป้องกันสัพพภัยพิบัติในระหว่างที่พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ทีมงานสร้างพระจะเตรียมการมวลสารที่จะนำมาป้ายบนแม่พิมพ์โดยนำผงดอกไม้บดที่ได้มาจากดอกไม้แห้งที่ผ่านการกราบไหว้บูชาซึ่งประชาชนนำมามอบให้นำไปบดละเอียดแล้วกรองผสมกับน้ำทิพย์จากบ่อน้ำทิพย์ของ 13 อำเภอของจังหวัดลำปางและกาววิทยาศาสตร์ตามสัดส่วนที่กำหนดอาจจะมีการปรับสัดส่วนเล็กน้อยตามปัจจัยภายนอกที่อาจจะส่งผลต่อมวลสารเช่นอากาศอุณหภูมิเป็นต้น เมื่อเสร็จสิ้นพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้ว อันดับแรกจะนิมนต์ประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์ที่มาร่วมพิธีนำมวลสารป้ายลงบนแม่พิมพ์พระ โดยมีทีมช่างคอยสนับสนุนดูแล หลังจากนั้นจะให้ประชาชนที่มาร่วมงานทุกท่านได้นำมวลสารมาป้ายลงบนแม่พิมพ์พระ และหากท่านใดมีอัญมณีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถนำมาบรรจุในองค์พระได้ สำหรับพุทธลักษณะที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางและมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปางนำมาจัดสร้างแม่พิมพ์พระนั้นเป็นพุทธลักษณะของพระสิงห์หนึ่งสกุลช่างลำปาง ในระหว่างการป้ายมวลสารลงบนแม่พิมพ์ที่ทีมงานสร้างพระจะดูแลประเมินการป้ายมวลสารตลอดเวลาและหากเห็นว่ามีชั้นหนาเพียงพอเนื้อมวลสารมีความพร้อมก็จะดำเนินการประกบแม่พิมพ์พระด้านหน้าหลังเข้าด้วยกันล็อกด้วยสกรูแล้วนำไปตั้งไว้ที่เหมาะสมเพื่อรอการเปิดแม่พิมพ์ในวันรุ่งขึ้น ในวันที่ 24 มีนาคม 2567 เวลาประมาณ 13:30 น.ทีมงานจะประเมินเนื้อมวลสารเพื่อจะทำการเปิดแม่พิมพ์หากมีความพร้อมก็จะดำเนินการเปิดแม่พิมพ์ชั้นหน้าก่อนตรวจสอบสภาพและเตรียมการบรรจุหัวใจ หัวใจพระเจ้าเป็นการนำเงินบริสุทธิ์ส่งไปให้ช่างทำการขึ้นรูปเป็นตลับหัวใจปอดตับไส้โดยเชื่อว่าการสร้างพระพุทธรูปเปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธองค์จึงต้องใส่อวัยวะภายในให้ครบสมบูรณ์เสมือนมีชีวิต ในการบรรจุหัวใจพระครูสุทธิสารมงคลเจ้าอาวาสวัดพระเกิดพร้อมกับเจ้าภาพหลักคุณจนาดลพันทองและญาติผู้ใหญ่ของเจ้าภาพหลักได้ร่วมกันบรรจุอัญมณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และน้ำมันบริสุทธิ์5ชนิดได้แก่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันจันทร์น้ำมันเมล็ดผักกาดน้ำมันลูกชันน้ำมันงาในตลับหัวใจโดยเชื่อว่าเป็นเสมือนเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจ จากนั้นปิดตลับด้วยน้ำตาเทียนหลังจากนั้นพระครูสุทธิสารมงคลเจ้าอาวาสวัดพระเกิด พร้อมกับเจ้าภาพหลักคุณจนาดลพันทองนำหัวใจพระเจ้าบรรจุในพระอุระด้านซ้ายระหว่างนี้พระสงฆ์จะสวดชยันโตคณะศรัทธาลั่นฆ้องชัย หลังจากนั้นทีมงานจะดำเนินการเปิดแม่พิมพ์ด้านหลังตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะให้พระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีประชาชนได้กราบไหว้บูชาอีกครั้ง หลังจากนั้นจึงจะนำไปเก็บในกระโจมผ้าที่รักษาอุณหภูมิระหว่าง 22-24 องศา เพื่อให้การระเหยของน้ำในองค์พระเป็นไปอย่างช้าๆ เพื่อรักษาพุทธลักษณะสวยงามตามแบบพิมพ์ และได้ส่งมอบให้กับวัดพระเกิดเพื่อรักษาดูแล และดำเนินการต่อไป การรักษาองค์พระให้มีความคงทนอยู่ได้นานนั้น กระบวนการต่อไปคือเมื่อองค์พระแห้งดีแล้ว จะต้องนำไปขัดผิวให้เรียบเนียนแล้วนำไปลงยางรักปิดทอง หรือการทำสีเคลือบ ซึ่งมีความเชื่อว่าจะมีอายุยาวนานถึง100 ปีได้
เจริญพรนะ ก็วัดพระเกิด ก็ถือว่าเป็นวัดต้นตำนานแห่งแม่กาขาวเจ้าพระองค์ ก็ถือว่า อนุโมทนาสาธุกับ สภาวัฒนธรรม ได้นำ พระพุทธรูปที่ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้ วัดพระเกิดก็คือเป็นศูนย์รวมอยู่แล้วศูนย์รวมของ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุที่ได้ มีการ ส่งเสริมทางมูลนิธิสภาวัฒนธรรมลำปาง ได้มาร่วมในการสนับสนุนที่จะนำพา ให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมหล่อพระเกสรดอกไม้กลางนครลำปางในครั้งนี้ทางวัดพระเกิดก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะที่ได้ร่วมกิจกรรมหล่อพระครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนได้ ร่วมกัน สืบสานประเพณีอันดีงาม ตามรอยพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นทางวัดพระเกิดก็ขอ อนุโมทนาสาธุกับคณะทุกคนทุกท่านขอให้เกิดความสุขความเจริญ มีทรัพย์สมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้สร้างบารมีทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ได้ตราบเท่าเข้าสู่สวรรค์เข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการข้างหน้านี้ด้วยเถิดก็ขอเจริญพร
คณะกรรมการมูลนิธิสร้างเสริมวัฒนธรรมลำปาง คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง นำโดยคุณจิตรีจิวสันติการ ขอขอบคุณเจ้าภาพหลัก คุณจนาดลพันทอง และคณะผู้ร่วมสมทบปัจจัยทุกท่าน นางวณิชดาชัยสิริ นายอำเภอวังเหนือ และข้าราชการในอำเภอวังเหนือ นายสุทัศน์ยวนตา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฮั้ว และคณะบุคลากรในหน่วยงาน พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ และคณะสงฆ์ในอำเภอวังเหนือ พระครูสุทธิสารมงคล เจ้าอาวาสวัดพระเกิด และคณะศรัทธา คุณวรชาติแก้วประภา ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังเหนือ และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอวังเหนือ